Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand.
สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งกะเพรา นางรัก โหระพา แล้วก็ผักแพวเด้อจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะตอนนี้ อย่างแรกกะเพราเด้อจ้ะนี่ เบิ่งกะเพราดูงามๆ เลยจ้ะ แตกใบอย่างใหญ่เลย ข้อยเด็ดยอดให้มันเด้เนี่ย พอเด็ดยอดให้นาง นางก็แตกออก เนี่ย เวลาเฮาเด็ดยอดจ้ะ เด็ดยอดออก แล้วนางก็จะแตกออกเป็นสองกิ่งจั่งซี้จ้ะ เฮาเด็ดยอดหัวเทิงมันจั่งซี้จะออก นี่เด็ดออก ทีนี้ก็แตกแขนงแตกกิ่งออกมาเพิ่ม แตกเพิ่มจ้ะ ใบใหญ่ๆ เด้ พอถืกปุ๋ยแล้ว อันนี้กะเพราหอมๆ เด้เนี่ย เพราเอามาจากสวนอยู่เมืองไทยเลยจ้ะ พันธุ์สีขาว กะเพราป่า กะเพรานาเฮาน่ะจ้ะ กะเพรา อันนี้เอาไว้ในตู้ ข้างนอกบ่มีหม่องไว้จ้ะ ใส่กระถาง ก็ปลูกใส่กระถาง อยู่นี่ปลูกใส่กระถางมันจะได้ผลดีกว่าปลูกลงดินเด้อจ้ะ เด้อ เด็ดยอด กระถางน้อยๆ แต่ว่าแตกเต็มเลยเด้นี่ นี่ก็แม่นจ้ะ มีอยู่แปดกระถาง พุ้นน่ะเบิ่งดู กำลังงามทั้งนั้นเลย ใบใหญ่ๆ จั่งซี้ก็เด็ดกินได้เด้จ้ะนี่ เอาไปผัดได้ ถ้าเฮาบ่อยากเด็ดทั้งไอ้ยอดมันเบิดอะ อยู่นี่ อันนี้คือแมงลักเด้อจ้า แมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาล่ะจ้า คนอีสานเอิ้นผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่ข้อยก็ได้กินหลายรอบแล้วเด้เนี่ย เที่ยวเด็ดแต่ยอดไปกินกับกันขนมเส้น ก็ใส่แกงจ้ะ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกเด้อจ้า ผักอีตู่ เห็นบ่พุ้นน่ะ ดูนางแตกขึ้นมา แตกยอดด้านข้างออกมาเต็มเลยพุ้น แดดมันส่องมองเห็นบ่จ้ะ แฮ่งเฮาเด็ดแฮ่งจะแตกยอดออกไปด้านข้างเรื่อยเด้อจ้ะ ขยายออกไปเรื่อยเป็นพุ่มเป็นพุ่ม พุ้นน่ะ ที่แรกนึกว่าจะสิบ่ได้กินซะแล้ว มันเหลืองเนาะตอนนั้นปลูก ข้อยก็เลยย้ายขึ้นมาไว้ชั้นกระบะนี่ บัดทีนี้ก็งาม แล้วใส่ปุ๋ยให้นาง บัดทีนี้งามอยู่ที่นี่ ตอนนั้นมันออกดอกเด้อจ้ะ ถ้าเริ่มออกดอกแบบนี้ ข้อยสิเด็ดเด้ เฮาต้องเด็ดแบบ เด็ดตรงเนี้ย เห็นบ่ มันออกดอก ต้องเด็ดจ้ะ ถ้างั้นก็จะออกดอกขยายเพิ่มขึ้น ดอกแก่ บัดทีนี้ยอดก็จะบ่งาม ถ้าเฮาเด็ดยอดแบบนี้ นางก็จะแตกใหม่มาเรื่อยจ้ะ แตกยอดออกมาด้านข้างไปเรื่อย ก็จะเป็นยอดงามอยู่สม่ำเสมอจ้ะ แตกยอดให้กิน ถ้าเฮาบ่เด็ดยอดทิ้ง ยอดก็จะแก่ มันก็จะบ่งามเด้อจ้ะ มีอยู่ห้ากระถาง แมงลัก นี่ งามทั้งนั้นเลยจ้ะ แมงลักหอมเด้ กินกับขนมเส้น กับใส่แกง เมื่อวานก็เก็บไปใส่แกงวุ้นเส้นถ้วยบักใหญ่นั่นจ้ะ ช่วงนี้ผักกำลังงามจ้ะ มีดอกไม้หลงอยู่ต้นหนึ่ง ถอนไปปลูกบ่เบิด ดอกบานชัน อันนี้โหระพาเด้อจ้า โหระพา อันนี้ปลูกใส่ไอ้กระถางยาวๆน่ะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ กระถางแล้วเนาะ ทรงยาวๆ นี่ก็เด็ดเกาะกินแก่นว่าพุ้นน่ะ เบิ่ง ฮอยแต่เด็ดยอดพุ้นน่ะ เห็นบ่ เด็ดยอดเต็มเลย กินบ่อย โหระพานี่ก็เอาไปใส่กินกับหยังก็แซ่บเนาะจ้ะ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกคือกัน โหระพา ดูนี่กระถาง กระถางนี่กระถางใต้ อันนี้ปลูกทีหลังเขาเด้นี่ ปลูกทีหลังเขา กำลังแตกยอดขึ้นมา นี่ก็โหระพาจ้ะ ในนี่มีสามกระถางอยู่เทิงๆ อยู่เทิงฮ้านนี่จ้ะ อันนี้ยังบ่ได้เด็ดเลย ยังบ่ได้เด็ดกินเลย ใหญ่เร็วๆ เด้ ถ้าเฮาเด็ดอะ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกยังว่าล่ะจ้ะ เข้ามาในตู้นี่หอม หอมแต่ผัก เทิงสะระแหน่ เทิงกะเพรา โหระพา แมงลัก ผักชี ใบเลื่อย <laughs> มีแต่เครื่องลาบครบเลยเด้อข่อย เครื่องลาบในนี่ครบครันเด้อ ผักแพวอยู่ข้างนอก มีเครื่องลาบ เครื่องต้มยำ ครบครันเลย นี่ก็โหระพาเด้อจ้ะ ข่อยเอาเบี้ยน้อยๆ มาปลูกเพิ่ม ทีแรกว่าจะบ่ปลูกแล้ว ก็เลยเสียดาย ก็เลยเอามาปลูกลงดินในไอ้ตู้ซะ เอาทิ้งก็เสียดายเนาะ นางมันเพาะนางมาแล้วเนาะจ้ะ ปลูกได้หลายแถวเด้ ถ้าใหญ่เนี่ย ข่อยกินบ่หวาดบ่ไหวเด้เนี่ย โหระพา เดี๋ยวไปเบิ่งผักแพวจ้ะ อันนี้คือผักแพวเด้อจ้ะ ผักแพวข่อยมีอยู่สี่กระถาง ตอนนั้นวางกลางแดด มันบ่งามแหม ยอดจะออกแดงๆ บัดทีนี้ข่อยย้ายมาไว้มุมนี้ มันจะเหมือนมีฮ่มนิดหน่อยนะจ๊ะ ก็เลยงามเอางามเอาแล้วบัดทีนี้ ยอดเขียว แดดเป็นเงาเนาะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ แตกขยายอย่างเร็วเด้นี่ ผักแพวนี่ แซ่บปานหยังเลย ใส่ซุปหน่อไม้ ก็ใส่ยำเนาะจ้ะ ข่อยเอามาวางไอ้ซ่องกลางต้นฟักทองน่ะจ้ะ นี่วางเรียงกันไปจั่งซี้ กระถางนี่ขี้ฮ้ายกว่าเขาเด้นี่ นี่ที่แรกมันจะเป็นจั่งซี้แหละจ้ะ ทั้งเบิดนี่มันเป็นผักแพวที่ว่าเก็บไว้ของปีที่แล้วเด้อจ้ะ เกือบตายเอาไว้ในบ้านน่ะ นางเลยรอดมาได้อยู่ แตกมาใหม่ นี่ ดูลำต้นนางเฒ่าแก่บ่น่ะแก่ มันเป็น อันนี้น่าจะ 2 ปีแล้ว 2 ปี 3 ปีเก็บไว้ เพราะว่าดูลำต้นนางอะ อย่างแข็งอย่างแก่เลยพุ้น แล้วเหลืออีกอันหนึ่ง อันนี้แฮงอยู่ในซอกไอ้ฟักทองเลย ฟักทองไอ้ใหญ่สิคุ้มละ ข่อยเพิ่งเด็ดยอดให้เพื่อนไปจ้ะ นี่อยู่ในกระถาง เด็ดยอดให้เขาไปตั้งหลาย มันจะเด็ดแตกพุ้นนะ แฮงเด็ดแฮงแตกคือกันเด้อจ้ะพุ้นนะ ผักแพว เวลาซำก็ซำง่ายๆเด้อจ้ะ ปลูกง่ายผักแพวน่ะ แค่เฮาเอาไอ้ตัดประมาณเนี่ยจ้ะ เนี่ยเฮาเด็ดประมาณนี้เด้อ ถ้าผู้ใดอยากปลูกเด้อ นี่ถ้าเฮามีอันผักแพวอยู่แล้ว เฮาเด็ดจั่งซี้ แล้วเฮาก็ไปซำในน้ำเลยจ้ะ ซำในน้ำ แล้วฮากนางก็จะงอกขึ้นมาเต็ม ค่อยเอาไปปลูกเด้อจ้ะ ปลูกง่าย บางคนว่า โอ้ย ปลูกบ่รอด บ่รอด ผักแพวคือปลูกยากแท้ มันสิยากจั่งใด บ่รู้วิธีปลูกเนาะ ผักแพวปลูกง่ายคือหยังนี่ ดูพุ้นไหน ดูยอดนางดู ยังงามเลย ยอดยังอัวเลยพุ้น ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ก็เร็ว ข้อยปลูกอัน ข้อยกินบ่เท่าใดดอก มันหลายเนาะ กินบ่ทันจ้ะ แต่ว่าสะออน ข้อยปลูกแล้วข้อยสะออน งาม คนมักปลูกเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ ยอดมัน เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าสิถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า